สวัสดีครับ วันนี้ก็ ใครที่ถูกหวยก็ขอให้รวยๆไป ใครที่ยังไม่ถูกหวยก็ ก็เตรียมรอไว้เลยใครที่ถูกหวยก็ เตรียมรอไว้ แล้วก็ ที่ที่กดหวยก็คือ ก็คือหนึ่ง ออกออกเลขเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ก็ถูกวันที่หนึ่ง ถูกถูกหนึ่งหน้า เลขเลขข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า เจ็ด อธิบายใหม่ก็คือ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าสี่ ไฟอีกครั้งก็คือ เจ็ดเก้าสี่ แล้ว ไอ้ที่สองก็คือ ศูนย์เจ็ดสาม ในล่างก็คือในล่างมีมีเลขเลขมีแค่สามตัวใช่ไหมสองตัวของค้างก็คือ ห้า ห้า ห้าสิบเอ็ด อยู่ห้าหนึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ รายที่สองคือออกสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่ร้อยสิบสี่กับสิบสี่ก็ได้แต่แต่ ล่างก็คือออกออกยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มีออกเจ็ดออกที่หนึ่งก็คือออก เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ห้าอะไรห้าห้าได้ไหม ห้าหนึ่งเจ็ด ทบทวนทบทวนใหม่ ทบทวนก็คือก่อนก่อนทวนใหม่ ต่อไปอีกรอบหนึ่งฟังไม่ชัดก็คือ เอาเจ็ดกับสี่ เนี่ยคือเจ็ดกับสี่ เจ็ดกับ ศูนย์เจ็ดสาม ห้า สิบเอ็ด สี่หนึ่งสี่ยี่สิบเก้าเจ็ด หนึ่ง สามห้าหนึ่งเจ็ด วันที่หนึ่ง สวัสดีครับ